ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมินดานะคะ เพราะว่าช่อง TikTok ปลิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ คือต้องบอกว่าเธอคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่มักจะถูกจับตามองอยู่บ่อยครั้งค่ะสำหรับมินดา มีทรัพย์สินนะคะ ที่มีผลงานการแจ้งเกิดจากละครลูกตาลลอยแก้ว แถมยังมีละครภาพยนตร์ตามมาอีกหลาย ๆ เรื่อง รวมไปถึงการเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าสายชำระแบรนด์หนึ่งซึ่งใครที่ได้ติดตามเธอค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเธอมักจะมีการออกมาโพสต์คลิปทำคอนเทนต์ลงใน TikTok บนช่อง TikTok นะคะ แบบว่าโอ้ชอบลงอะไรต่างๆ นานาอยู่เรื่อยๆค่ะ แล้วมักจะมีการตอบคอมเมนต์ของชาวเน็ตที่แห่เข้ามาคอมเมนต์เธออย่างตรงไปตรงมา ตอบตรงไปตรงมาฟาดมาฟาดกลับเลยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านของมินดาเนี่ยก็มีดราม่าที่ไปแซะคู่กรณีกันไปมาผ่านทางโซเชียล หลายๆคนก็รู้นะคะว่าเป็นใคร จนชาวเน็ตก็เลยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกับประเด็นดังกล่าวอย่างมากมายค่ะ ทั้งคอมเมนต์แซะคอมเมนต์ติติงมีเพียงบางกลุ่มเท่านั้นที่เข้าไปให้กำลังใจเธอนะคะ ซึ่งพักหลังๆมานี้หลายๆคนไม่ค่อยเห็นหน้าฟีดสักเท่าไหร่เลย ปกติจะเห็นหน้าแบบว่าหน้าฟีด TikTok ของมินดา ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เห็นสักพักใหญ่ๆค่ะ คือหลายๆคนอดสงสัยไม่ได้นะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับช่องของเธอหรือเปล่า เข้าไปดูแล้วปรากฏว่าช่อง TikTok ของเธอปลิวหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งเรื่องนี้เธอยังไม่ได้ออกมาพูดแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ใครที่เป็นแฟนคลับของมินดาเนี่ยคงต้องรอให้เธอออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งค่ะ